สวัสดีครับผมกวีชูกิจเกษมครับนักสร้างอิสรภาพทางการเงินครับและฝันอยากเห็นคนไทยทุกคนมีอิสรภาพทางการเงินครับคลิปนี้เป็นเรื่องของวีเล่าหุ้นครับเรามาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับว่าถ้าเงินเฟ้อมาจริงๆหุ้นขึ้นรอบนี้จะเป็นหุ้นขึ้นขาสุดท้ายหรือเปล่าน่าสนุกนะฮะ แต่สิ่งแรกที่เราต้องวิเคราะห์ก่อน ที่จะไปเรื่องอื่นนะครับเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเอาแล้วเงินเฟ้อโลกนะครับเรากำลังพูดถึงเงินเฟ้อโลกนะครับจะกลับมาจริงๆหรือเปล่าอันนี้ต้อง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 ลองคิดดูนะครับเพราะว่า ในอดีตที่ผ่านมาหลายหลายปีนะครับ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยโลกเราไม่เคยเจอเรื่องของเงินเฟ้อเป็นชิ้นเป็นอันสักทีหนึ่งนะครับแม้ว่าหลายคนจะกลัวมาตลอดเราใส่เงินเข้าไปเยอะมากนะครับสหรัฐอเมริกายัดเงินเข้าไปฉีดเงินพิมพ์เงินเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำให้อัตราดอกเบี้ยลงมาต่ำมากมีการกระตุ้นการบริโภคบริษัทต่างๆมีการกู้เงินมามหาศาลรัฐบาลกู้เงินมามหาศาลเพื่อที่จะมาอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบถ้าตามทฤษฎีแล้วเนี่ย เงินเฟ้อมันควรจะต้องมาแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทุกคนกลัวกันก็คือว่าแล้วเงินเฟ้อจะมาเมื่อไหร่นะครับผมต้องบอกอย่างนี้นิดนึงแล้วกันนะครับว่า ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเงินเฟ้อจะมาเมื่อไหร่เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็พยายามจะจะวิเคราะห์กันว่าเงินเฟ้อมันควรจะต้องมาแล้วเพราะดอกเบี้ยต่ำมานานแล้วเราก็ใส่เงินไปมากมายมหาศาลขนาดนี้นะครับมันก็ยังไม่มาสักทีแต่ที่ผมอยากจะบอกตรงนี้ก็คือ เงินเฟ้อจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ผมคิดว่ามันต้องมาสักวันหนึ่งแหละนะครับมันไม่มีทางเลยนะว่าเงินเฟ้อหรือว่าถ้าเงินเฟ้อแล้วก็ดอกเบี้ยมันจะมาพร้อมกันนะครับมันจะไม่มา ในขณะที่เราพยายามที่จะใส่เงิน เข้าไปเรื่อยๆและดอกเบี้ยอยู่ในอัตราที่ต่ำมาตลอดเนี่ยแน่นอนครับสักวันหนึ่ง เงินเฟ้อมันคงจะมาแต่แค่จะมาเมื่อไหร่คราวนี้ก็ปัญหาคำถามมันคือว่าตลาดหุ้นทำไมกลัวเรื่องของเงินเฟ้อมากเพราะว่าเงินเฟ้อมันนำมาซึ่งการขึ้นอัตราดอกเบี้ยผมก็เลยยกกราฟ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างวัฏจักรเศรษฐกิจกับตลาดหุ้นขึ้นมาให้ให้ท่านลองพิจารณาดูอีกรอบหนึ่งเรื่องนี้ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับกราฟรูปนี้จะไม่อธิบายในรายละเอียดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะมันเป็นกราฟที่ผมพูดใน คลิป playlist ของ Momentum Investor นะครับอยู่ประมาณ อี พี สอง ลองไปดูนะครับว่ากราฟนี้มีความสำคัญยังไงแต่เป็นกราฟนะครับที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างสองเรื่องเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมเงินเฟ้อมันถึงได้เป็นความน่ากลัวของตลาดหุ้นและถ้าเงินเฟ้อขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นขาสุดท้ายการขึ้นของหุ้นโลกอย่างไง เศรษฐกิจเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสี่ช่วงจากรูปนะครับช่วงที่หนึ่งช่วงที่สองช่วงที่สามแล้วก็ช่วงที่สี่นะครับช่วงที่ดีที่สุดสำหรับตลาดหุ้นคือช่วงที่หนึ่งช่วงที่หนึ่งนะครับเส้นมันมีสองเส้นนะครับในกราฟเส้นทึบคือเส้นการขยายตัวของเศรษฐกิจหรือเส้นการเติบโตของกำไรสุทธิของบริษัทจดทะเบียนจะเป็นเส้นเดียวกันเพราะเศรษฐกิจโตดีกำไรก็จะโตดีส่วนเส้นประนะครับคือเส้นของเงินเฟ้อและก็เส้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งเป็นเส้นเดียวกันเพราะเวลาเงินเฟ้อขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ขึ้นเงินเฟ้อลงอัตราดอกเบี้ยก็ลงช่วงเวลาที่ดีที่สุดของตลาดหุ้นก็คือช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงที่เส้นทึบขึ้นก็คือช่วงที่เศรษฐกิจและกำไรของบริษัทจดทะเบียนฟื้นตัวและขยายตัวขึ้นในขณะที่เงินเฟ้อหรืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยลดลงในขณะที่ถ้าเราเข้าสู่ช่วงที่สองก็คือช่วงเศรษฐกิจมันฟื้นตัวหรือขยายตัวขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดในขณะที่เงินเฟ้อกำลังจะตามขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตเศรษฐกิจช่วงนี้กับเงินเฟ้อช่วงนี้ให้ดีนะครับอันแรกๆเลยที่พิจารณาและและชัดเจนที่สุดก็คือเศรษฐกิจคือเส้นทึบกับกำไรของบริษัทจดทะเบียนฟื้นตัวมาหลังจากโควิดและกำลังจะขยายตัวขึ้นไปเรื่อยๆสิ่งที่เรายังกังวลกันก็คือว่าเงินเฟ้อจะตามขึ้นมาเมื่อไหร่ถ้าเงินเฟ้อตามขึ้นมาปุ๊บเราจะผ่านจากช่วงที่หนึ่งเข้าสู่ช่วงที่สองทันทีถูกไหมครับช่วงที่สองก็คือช่วงที่เศรษฐกิจขยายตัวและเงินเฟ้อเริ่มตามขึ้นมานั่นหมายถึงอัตราดอกเบี้ยตามขึ้นมานั่นคือสิ่งที่ว่าเราทำไมต้องคุยกันว่าเอ๊ะแล้วเงินเฟ้อจะมาไหมซึ่งผมบอกว่าเงินเฟ้อมาแน่แค่มาเมื่อไหร่มันอาจจะเป็นปีหน้าก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นอีกสองปีข้างหน้าแต่มาเมื่อไหร่ทำไมคนกลัวเพราะช่วงที่หุ้นดีที่สุดคือช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่หุ้นจะเริ่มค่อยๆผ่อนตัวหรือเพิ่มขึ้นในอัตราที่ช้าลงคือช่วงที่สองและเมื่อใดก็ตามที่เข้าสู่ช่วงที่สามช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่หุ้นจะลงนั่นหมายถึงว่าถ้าเราเข้าสู่ช่วงที่สองของเศรษฐกิจมันก็จะเป็นการขึ้นรอบสุดท้ายของหุ้นก่อนจะเข้าสู่ช่วงที่สามซึ่งเป็นช่วงเศรษฐกิจหดตัวลงและเงินเฟ้อคือเส้นประครับขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนะ อะไรนะครับทำให้ทำให้เราเห็นภาพนี้ชัดเจนขึ้นนะครับทำให้เห็นภาพนี้ชัดเจนขึ้นว่าเรากำลังอยู่ในช่วงที่สองสังเกตให้ดีนะครับช่วงที่สองสินทรัพย์ที่จะตอบสนอง ต่อ เขาเรียกว่าอะไรสินทรัพย์ที่ราคาจะขึ้นได้ดีในช่วงที่สองเนี่ยไม่ใช่หุ้นแล้วนะครับหุ้นเนี่ยจะขึ้นดีที่สุดในช่วงที่หนึ่งช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นทองคำ หรือว่าเป็นสินทรัพย์สินค้าโภคภัณฑ์นะครับหรือปัจจุบันนี้เรามีอีกเรื่องหนึ่งอีกสินทรัพย์หนึ่งก็คือคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือ digital asset มันจะเป็นสกุลเงินทองคำนะครับหรือคริปโตเคอเรนซีจะเป็นสกุลเงินที่ถือว่าเป็นการทดแทนเงินเฟ้อเพราะเมื่อใดก็ตามที่เงินเฟ้อขึ้นค่าของเงินเช่นดอลลาร์สหรัฐหรือว่าค่าเงินทั่วโลกจะมีมูลค่าลดลงทันทีนะครับเพราะว่าเวลาเงินเฟ้อขึ้นค่าของเงินมันจะมีค่า น้อยลงนะครับเขาก็เลยเลือกที่จะไปถือสกุลเงินอื่นที่ไม่ใช่สกุลเงินหลักก็จะเป็นพวกทองคำซึ่งเป็นสกุลเงินทดแทนหรือตอนนี้ก็จะมีคริปโตเคอเรนซีเพราะเมื่อใดเมื่อใดก็ตาม ที่ราคาทองคำมันมีส่งการส่งสัญญาณว่าขึ้นหรือคริปโตเคอเรนซีมีการส่งสัญญาณว่าขึ้นเนี่ยแสดงว่าเรากำลังอยู่ในช่วงที่สองคุ้นๆไหมครับมันเหมือนเรากำลังอยู่ในช่วงที่สองจริงๆเพราะอะไรเพราะเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวกำลังขยายตัวเพราะเงินเฟ้อกำลังตามขึ้นมาแค่ไม่รู้เมื่อไหร่แต่เงินเฟ้อจะลงไปกว่านี้ผมคิดว่ายากแล้วเพราะเราใส่เงินเข้าไปเยอะแล้วคนเป็นหนี้ก็มหาศาลเพราะฉะนั้นเงินโอกาสที่เงินเฟ้อจะลงอ่ะน้อยแต่เงินเฟ้อกับอัตราดอกเบี้ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่าแค่เมื่อไหร่แล้วก็สามเราเริ่มเห็นทองคำนะครับเราเริ่มเห็นคริปโตเคอเรนซีเริ่มแสดงสัญญาณของการที่มีเงินไหลเข้าไปเพื่อเป็นเป็นอะไรสกุลเงินทดแทนมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเมื่อเราเข้าสู่ช่วงที่สองไม่แปลกใจใช่ไหมครับว่าทำไมทุกคนกลัวว่าไม่จริงๆผมมาแล้วนะครับเป็นการคาดการณ์ของผมส่วนตัวนะครับว่า เอ้าแล้วเรากำลังเข้าสู่ช่วงที่สองถามว่าหุ้นจะขึ้นต่อไหมก็จะขึ้นต่อครับแต่เมื่อใดก็ตามที่หุ้นขึ้นรอบนี้เนี่ยมันเตรียมตัวที่จะเข้าสู่ช่วงที่สามผมก็เลยมองว่า รอบนี้ถ้าเงินเฟ้อมาจริงมันจะทำให้หุ้นโลกขึ้นเป็นรอบสุดท้ายก่อนที่จะจบรอบแล้วเราจะเข้าสู่ช่วงที่สามซึ่งเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเริ่มหดตัวและเงินเฟ้อยังขึ้นต่อแล้วก็จะเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาอยู่อย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังแล้วกันนะครับนั้นอันตรงภาพนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่ามันเป็นที่มาหรือเปล่าที่ทำให้นักลงทุนระดับมืออาชีพอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับหรือว่า ท่านอื่นๆนะครับเช่นแกรี่เบอร์รี่นะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับที่ที่เขาเคย short ตอนปี สองพันแปด นะครับหนังเรื่อง Short Sale ครับเขาเป็นคนที่ short สินทรัพย์ลงมาในช่วงที่เกิดก่อนก่อนจะเกิดวิกฤตตอนช่วง subprime ปี สองพันแปด นะครับเขาก็พูดเหมือนกันว่าเอ๊ะระวังนะเดี๋ยวเศรษฐกิจจะ crash หรือแม้กระทั่งเรย์ ดาลิโอเองจริงๆที่เป็นนักลงทุนสไตล์ fund manager ก็เตือนอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะข้างหน้าเนี่ยเราจะเจอวิกฤตเศรษฐกิจไหมไม่รู้ว่าท่านเหล่านี้เขาดูรูปนี้หรือเปล่าแล้วก็ถือเลือกที่จะถือเงินสดเพิ่มขึ้นเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าผ่านจุดช่วงที่สองแล้วเข้าสู่ช่วงที่สามนะครับมันจะทำให้หุ้นตกลง ค่อนข้างแรงอ่ะคราวนี้เรามาคุยกันถึงจุดนี้แล้วนะนะครับเราก็มาดูกันว่าทำไม นอกจากเรื่องของ วัฏจักรของเศรษฐกิจกับเรื่องของเงินเฟ้อแล้วหุ้นโลกที่อาจจะขึ้นเป็นรอบสุดท้ายเนี่ยทำไมนักลงทุนถึงได้กลัวเงินเฟ้อผมก็เลยหยิบสูตรการคำนวณมูลค่าของหุ้นหรือจริงๆแล้วมูลค่าของสินทรัพย์ซึ่งอันนี้ก็เคยพูดไปแล้วเหมือนกันในเรื่องของวีเล่าหุ้น อี พี หนึ่งลองไปดูนะครับผมจะไม่อธิบายนะครับว่า สมการนี้เนี่ยมาได้ยังไง แต่จะบอกว่าเวลานักวิเคราะห์นักลงทุนเนี่ยเขาจะดูมูลค่าของหุ้นมูลค่าของสินทรัพย์ต่างๆ ก็คือตัว P P คือ price หรือ value คือมูลค่าของหุ้นนะครับ จะเท่ากับ D D คือ dividend คือเงินปันผลหารด้วย K K ก็คือ K คือผลตอบแทนที่ต้องการ G ก็คือการเติบโตในอนาคต เขาบอกว่าเวลาจะหามูลค่าหุ้นเนี่ยให้ใช้สูตรนี้เป็นสูตรพื้นฐานสากลของการที่จะวิเคราะห์ว่าราคาหุ้นควรจะเป็นเท่าไหร่ก็คือ P ก็คือราคาหุ้นเท่ากับเงินปันผลหารด้วย K ลบ G นะครับผลตอบแทนลบด้วยการเติบโตของกำไรในอนาคต ลองนึกถึงภาพครับลองนึกถึงภาพนะครับ เวลาเงินเฟ้อขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเงินเฟ้อขึ้น ดอกเบี้ยขึ้น D ข้างบนบรรทัดข้างบนนะครับก็คือเงินปันผล เงินปันผลเนี่ยจะผกผันหรือว่าวิ่งไปตามกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่เกิดขึ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาดอกเบี้ยขึ้นแล้วทุกคนมีหนี้อยู่ บริษัทจดทะเบียนมีหนี้อยู่ เขาก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยจ่ายมากขึ้น นั่นหมายถึงว่าโอกาสที่กำไรของเขาจะลดลงก็มีสูง ในขณะที่ตอนที่เงินเฟ้อขึ้น ต้นทุนวัตถุดิบเขาก็จะสูงขึ้น แน่นอนครับ พอต้นทุนวัตถุดิบสูงขึ้น แต่เวลาราคาขายสินค้าเขาเพิ่มขึ้นตาม ได้ทันไหมถ้าเพิ่มขึ้นตามไม่ทันมันก็จะทำให้อัตรากำไรขั้นต้นของเขาลดลง เพราะว่าเขาไม่สามารถเพิ่มราคาขายได้ทันกับต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นตามเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยกับต้นทุนวัตถุดิบจะทำให้กำไรลดลง และก็จะทำให้ดีก็คือ dividend เงินปันผลลดลง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนกลัวเงินเฟ้อว่าจะทำให้หุ้นเนี่ยพูดง่ายคือหุ้นมันก็จะลดความสนใจได้รับความสนใจน้อยลงส่วนข้างล่างส่วนหารนะครับ K คือผลตอบแทนที่ต้องการมันคำนวณจากไหนไม่ไม่จริงๆไม่ได้คิดอะไรมากเลยครับผลตอบแทนที่ต้องการมันก็จะเพิ่มขึ้นตามดอกเบี้ย ถ้าดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นผลตอบแทนที่ต้องการก็จะเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยลดลงผลตอบแทนก็คือตัว K ก็จะลดลงวันนี้เรามองว่าเงินเฟ้อจะขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผลตอบแทนที่เราต้องการก็จะต้องเพิ่มขึ้นเมื่อค่า K เพิ่มขึ้นมันก็จะทำให้ส่วนหารน่ะมันใหญ่ขึ้นนะครับเราต้องการผลตอบแทนจากการลงทุนมากขึ้นเราก็ต้องการราคาหุ้นที่ถูกลงฮะถ้าราคาหุ้นไม่ลงเราก็ไม่ซื้อเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะรอครับรอให้หุ้นลงหุ้นลงเพื่ออะไรเพื่อจะได้ซื้อในราคาถูกจะได้รับผลตอบแทนตามที่ต้องการที่สูงขึ้นตามเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นตัว K เพิ่มขึ้นมันก็จะไปเพิ่มส่วนหารในขณะที่การเติบโตในอนาคตคือตัว G กลับลดลงอีก <laughs> เพราะเวลาเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นอย่างที่ผมบอกครับ ดอกเบี้ยก็ขึ้นต้นทุนวัตถุดิบก็ขึ้นค่าใช้จ่ายต่างๆก็ขึ้นถูกไหมเงินเดือนพนักงานก็ต้องขึ้นอ่ะถ้าถ้าจริงๆเงินเดือนขึ้นมันก็ต้องควรขึ้นตามเงินเฟ้อถูกป่ะนี่คือเหตุผลว่าพอมองค่า G ก็คือการเติบโตนะเขาก็จะลดลงอีกกลายเป็นว่า K ลบ G ก็ยิ่งใหญ่เข้าไปใหญ่ในขณะที่ตัว D เงินปันผลข้างบนก็จะน้อยลงข้างบนน้อยลงข้างล่างมากขึ้นเพราะฉะนั้นราคาหรือมูลค่าหุ้นมันก็จะลดลงโดยธรรมชาติเห็นไหมครับนั่นคือที่มาว่านอกจากไอ้ตัวภาวะเศรษฐกิจกับสินทรัพย์หุ้นตัวหุ้นที่จะได้รับผลกระทบจากวงจรของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของราคาพื้นฐานของแต่ละหุ้นด้วยที่ทำให้หลายคนเนี่ยกังวลเพราะฉะนั้นถ้าเงินเฟ้อมาจริง และดอกเบี้ยต้องขึ้นในอนาคตจริงๆ สิ่งที่คุณเกิดขึ้นแน่ๆก็คือหุ้นจะได้รับความสนใจลดลงเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆ ราคาทองคำจะเป็นตัวบอกคุณ ราคาคริปโตเคอเรนซีที่ขึ้นจะเป็นตัวบอกเราว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่เราเข้าสู่ช่วงที่สองนะ เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงที่สามนะ ระมัดระวังให้ดีในช่วงการลงทุน แต่ขอย้ำนะครับ นี่เป็นเพียงการคาดการณ์ของผมเท่านั้นนะครับ เกิดขึ้นหรือไม่ขึ้นหรือมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ขอให้ท่านนำข้อมูลนี้ไปใช้เพื่อวิเคราะห์ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ใช้วิจารณญาณมันดูเหมือนพูดปกป้องตัวเอง แต่เรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงครับ เพราะว่าทุกอย่างต้องใช้ความรู้ของตัวท่านผมเพียงเล่าให้ฟังในวีเล่าหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจแล้วทำไมครับว่าทำไมเงินเฟ้อขึ้น ดอกเบี้ยขึ้น กระทบราคาหุ้น แล้วถ้าดูจากวัฏจักรเศรษฐกิจเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ต่างๆ เราก็จะรู้ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง หุ้นโลกจะขึ้นเป็นรอบสุดท้าย แล้วอาจจะปรับฐานแรงๆอีกสักครั้งหนึ่งในอนาคตนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าสมมุติ สมมุตินะ ถ้าเงินเฟ้อขึ้นจะยังไงยังไงก็ต้องมีข้อสรุปว่าหุ้นกลุ่มไหนน่าสนใจถูกไหมครับ เพราะว่าจริงๆผมก็อยากจะแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นความรู้นะครับ เวลาเงินเฟ้อขึ้นดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยหุ้นกลุ่มไหนน่าสนใจผมจะไม่พูดลงไปที่ตัวหุ้นว่าหุ้นตัวไหนควรจะต้องซื้อนะครับ แต่ผมจะยกตัวอย่าง ชื่อหุ้นในกลุ่มต่างๆที่ผมมาอ่ะเรามาดูตารางนี้กันครับ ตารางนี้เนี่ยบอกอะไรเรา ผมหาความสัมพันธ์ระหว่างอัตรากำไรขั้นต้นกับรายได้ที่เติบโตเห็นไหมครับมันมีช่องอัตรากำไรขั้นต้นกับยอดขายที่เติบโต หาความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวแปรนี้ครับเทียบกับเงินเฟ้อ ถ้าตัวเลขเป็นลบนะครับเช่นในช่องเซตก็คือตลาดหุ้นไทยโดยภาพรวมเนี่ยในช่องอัตรากำไรขั้นต้นเห็นไหมครับมันจะติดลบ สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าถ้าเงินเฟ้อขึ้นจะทำให้อัตรากำไรขั้นต้นลดลง นะครับถ้าเป็นบวกอัตรากำไรขั้นต้นก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกลุ่มธนาคารเงินเฟ้อขึ้นอัตรากำไรขั้นต้นมีความสัมพันธ์กับเงินเฟ้อที่ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นบวกก็แสดงว่าเงินเฟ้อขึ้นอัตรากำไรขั้นต้นก็คือ net interest margin แหละครับคือส่วนต่างดอกเบี้ยรับของธนาคารจะปรับตัวเพิ่มขึ้น พอมาฝั่งยอดขายดูของตลาดหุ้นนะครับเซ็ตนะฮะเป็นบวก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นทำให้รายได้ขึ้นเพราะมีความสัมพันธ์เป็นบวกถ้าเป็นลบก็แสดงว่ามันมีความสัมพันธ์เป็นลบสังเกตให้ดีนะครับช่องยอดขายสังเกตให้ดีว่ายอดขายแทบทุกกลุ่มอุตสาหกรรมจะมีความสัมพันธ์เป็นบวกแค่มากหรือน้อยกับเงินเฟ้อทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อมันมีข้อดีตรงนี้ว่ายอดขายเขาจะปรับเพิ่มขึ้นเพียงแต่ว่าจะปรับเพิ่มขึ้นตามต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นทันไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือช่องอัตรากำไรขั้นต้นไงนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มไหน คือยอดขายเนี่ยมันโตตามเงินเฟ้ออยู่แล้วล่ะเพราะคุณต้องขึ้นราคาสินค้าขึ้นได้มากน้อยก็แล้วแต่ความสามารถแล้วแต่บริษัทที่จะเก่งมากน้อยแค่ไหนถ้าคุณมีแบรนด์ดีคุณก็เพิ่มราคาได้ถูกป่ะต่อให้เงินเฟ้อติดลบคุณยังเพิ่มราคาได้เลยนะครับอย่างเช่นแบรนด์ดังๆอย่างแม้กระทั่งนาฬิกาโรเล็กปาเต้ขึ้นได้ทุกปีอะครับเงินเฟ้อติดลบเป็นบวกเขาก็ขึ้นราคาของเขาได้ทุกปีเพราะเขามีแบรนด์เพราะฉะนั้นถ้าคุณยอดขายคุณเพิ่มขึ้นนะครับแต่ต้นทุนวัตถุดิบมันเพิ่มขึ้นมากกว่าอัตรากำไรขั้นต้นมันก็จะลดลงผมก็เลยมาดูว่าพอความสัมพันธ์ระหว่างเงินเฟ้อขึ้นเนี่ยกับตลาดหุ้นโดยภาพรวมเนี่ยไม่ค่อยดีกับอัตรากำไรขั้นต้นครับอัตรากำไรขั้นต้นโดยภาพรวมจะติดลบเมื่อเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นก็คือลดลงนะครับแต่จะมีบางกลุ่มนะครับที่จะได้ประโยชน์ก็คือเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นอัตรากำไรขั้นต้นก็ดีขึ้นแล้วยอดขายก็โตขึ้นด้วยซึ่งก็คือกลุ่มที่ผมไฮไลท์สีส้มก็คือกลุ่มธนาคารกลุ่มอาหารกลุ่มปิโตรเคมีกลุ่มโรงพยาบาลกลุ่มท่องเที่ยวจริงๆกลุ่มท่องเที่ยวไม่รวมโคถ้าไม่รวมโควิด สิบเก้า เนี่ยรอบหน้าคุณลองนึกอีกรอบหน้าคืออีกสิบปีนะ คือเรื่องที่จะเกิดขึ้นถ้าเราจะต้องเลือกที่จะลงทุนในหุ้นกลุ่มไหนในช่วงที่เงินเฟ้อกำลังจะมาหุ้นที่อยู่ในไฮไลท์สีส้มคือหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อจากทั้งอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีขึ้นด้วยเพราะมีความสัมพันธ์เป็นบวกกับเงินเฟ้อและยอดขายก็มีความสัมพันธ์เป็นบวกกับเงินเฟ้อด้วยเพราะเงินเฟ้อด้วยเพิ่มขึ้นด้วยก็คือประโยชน์จากกลุ่มธนาคารเนี่ยชัดเจนเนาะเพราะว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้นเขาก็ได้รายได้จากสินเชื่อมากขึ้นรายได้ดอกเบี้ยมากขึ้นกลุ่มอาหารคือมันเป็นสินค้าจำเป็นไงเวลายังไงเราก็ต้องทานอาหารถูกไหมครับมันก็จำเป็นที่จะต้องพอขึ้นราคาอาหารเรายังไงเราก็ต้องทานกลุ่มโรงพยาบาลกลุ่มท่องเที่ยวท่องเที่ยวนี่เป็นกลุ่มที่เราคือผมก็เชื่อนะว่ากลุ่มบริการเป็นกลุ่มที่สามารถที่จะเพิ่มราคาธุรกิจโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยจะเพิ่มราคาได้ง่ายเหมือนกันอัตรากำไรขั้นต้นเลยไม่ลดลงโรงพยาบาลก็เป็นสินค้าจำเป็นเหมือนกันปิโตรเคมีก็เป็นเรื่องของราคาน้ำมันแหละคอน sumer ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็เลยทำให้ราคาของปิโตรราคาของน้ำมันเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับส่วนตัวอย่างหุ้นนะครับอย่างธนาคารก็จะมีตัวอย่างหุ้น บี บี แอล เอส ซี บี เค ที บี Tisco อาหารก็มี ซี พี เอฟ เอ็ม เค สุกี้โอสถสภาคาราบาวกรุ๊ป ที ยู นะครับปิโตก็จะมีเนี่ยเนี่ยผมเขียนก็ลองดูแล้วกันท่องเที่ยวมีมิ้นมีเซนเทลมี เอ โอ ที โรงพยาบาลมี บี เอช บี ดี เอ็ม เอส บี ซี เอช นี่คือกลุ่มที่ ช่วงต้นของเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น คือแน่นอนฮะเวลาเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเนี่ยแล้วเศรษฐกิจเริ่มชะลอเนี่ยไม่มีกลุ่มไหนได้ประโยชน์หรอกครับทุกกลุ่มเสียประโยชน์หมดเพราะว่ามันเข้าสู่ช่วงที่สามแต่ระหว่างช่วงที่สองเนี่ยกลุ่มไหนเนี่ยมันได้ผลประโยชน์ก็คือกลุ่มที่ผมไฮไลท์สีส้มส่วนที่ผมไฮไลท์สีเขียวก็คือรายได้เนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินเฟ้อก็คือช่องยอดขายเติบโตเห็นไหมครับเช่นกลุ่มพลังงานค้าปลีกยานยนต์เนี่ยมีความสัมพันธ์กับเงินเฟ้อในเชิงของยอดขายเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยมีความสัมพันธ์เชิงลบไม่เยอะลบแค่คือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีความสัมพันธ์เชิงลบไม่เยอะเพราะฉะนั้นอัตรากำไรขั้นต้นลดไม่เยอะแต่ยอดขายโตมาทดแทนได้ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มกลางๆที่พอจะลงทุนได้ในช่วงเวลาที่เงินเฟ้อขาขึ้นก็คือกลุ่มพลังงาน กลุ่มค้าปลีก และก็กลุ่มยานยนต์ ส่วนกลุ่มข้างล่างเนี่ยก็คือยอดขายก็โตน้อย ในขณะที่อัตรากำไรขั้นต้นก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างสูง ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อยังสังเกตได้ชัดเลยคือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์อะครับอยู่ล่างสุดเลยเพราะอะไรเพราะยอดขายก็โตน้อย อัตรากำไรขั้นต้นก็มีความสัมพันธ์เชิงลบสูงมาก เพราะดอกเบี้ยขึ้นคนก็ไม่อยากซื้ออสังหาง่ายๆง่ายๆแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะได้รับผลกระทบสูงเวลาดอกเบี้ยอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับนี่คือจะบอกเป็นความรู้ก็ได้นะครับ จะบอกว่าเป็นการคาดการณ์การลงทุนก็ได้ แต่ผมไม่อยากจะอยากจะบอกไม่อยากจะพูดว่านักลงทุนสไตล์ value investor เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องติดตามภาวะเศรษฐกิจมากมายขนาดนี้นะครับ เป็นเพียงแค่ รู้เอาไว้เพื่อที่จะมาปรับพอร์ตการลงทุนว่าเฮ้ยอนาคตเรากำลังจะเกิดมีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมก็เลยพยายามจะยกตัวอย่างนะครับจริงๆก็ไม่อยากจะยกตัวอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์มากจนเกินไป แต่ก็จำเป็นต้องยก เพราะว่าเพราะว่าเขาเลือกที่จะถือเงินสดมากมาย เยอะขึ้น มันก็ต้องมีเหตุผลแหละครับว่าทำไมเขาถึงได้เลือกที่จะถือถือเงินสดมากขึ้น แล้วก็เลือกที่จะถือบริษัทที่เป็น Old Economy สังเกตได้ดีนะครับ กลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อเนี่ยธนาคารอาหารปิโตรโรงพยาบาลท่องเที่ยวคืออยู่ในกลุ่มธุรกิจที่ทั้งหมดแทบจะเป็นธุรกิจบริการนะครับ ธุรกิจบริการเป็นธุรกิจที่ปรับตัวหรือว่าปรับอัตรากำไรขั้นต้นปรับราคาได้ง่ายกว่าธุรกิจอุตสาหกรรมเพราะอะไร เพราะต้นทุนของธุรกิจบริการมันไม่ค่อยได้มีอะไรมาก แต่ถ้าจะเป็นต้นทุนของอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีทั้งน้ำมันมีทั้งปิโตรมีทั้งแร่หายาก มีทั้ง ถ่านหินมีทั้งก๊าซธรรมชาติ คือต้นทุนวัตถุดิบของกลุ่มอุตสาหกรรมมีทั้งเหล็กด้วยอะเหล็กถ้าเป็นคือคือมันเป็นมันเป็นราคาที่วิ่งตามเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นการควบคุมราคาวัตถุดิบมันจะทำได้ยากกว่า ในขณะที่ธุรกิจบริการเนี่ยเขาจะควบคุมต้นทุนวัตถุดิบได้ง่ายกว่า เพราะว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อะไรที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์มาผลิตมากนัก แล้วก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมวอร์เรน บัฟเฟตถึงเลือกจะมาหันมาซื้อในหุ้นกลุ่ม Old Economy หรือธุรกิจบริการมากขึ้น แม้กระทั่ง Apple เนี่ยทางทางทางวอร์เรน บัฟเฟตก็มองว่าเป็นธุรกิจค้าปลีกไม่ใช่เทคโนโลยีด้วย เป็นธุรกิจบริการด้วยเพราะว่ารายได้หลักๆของ Apple เนี่ยหลังๆเนี่ยก็จะมาจากการขายแอป พูดง่ายคือรายได้จากการขายบริการซะมากกว่าด้วยซ้ำแล้ว Apple เองก็พูดเองว่าเขาพยายามที่จะออกจาก การขายฮาร์ดแวร์มาขายซอฟต์แวร์แล้วก็ขายธุรกิจบริการมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือที่มาว่าทำไมเวลาเงินเฟ้อขึ้นเนี่ยธุรกิจบริการถึงจะปรับตัวได้ดีกว่า แต่แน่นอนถ้าเข้าสู่ช่วงที่สามมันก็จะได้รับผลกระทบแทบจะทุกกลุ่มอุตสาหกรรม แล้วก็ช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงที่ที่ที่ผมก็ต้องเตือนว่าเป็นช่วงที่หนักหนาอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าตลาดหุ้นผ่านจากโควิด สิบเก้า ไปแล้วเนี่ยแล้วเราจะต้องไปเผชิญเผชิญกับการที่เศรษฐกิจจะเริ่มขยายตัวในขณะที่ดอกเบี้ยเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วดอกเบี้ยมันก็จะเป็นภาระกับคนที่มีหนี้เยอะๆซึ่งวันนี้เนี่ยทั้งรัฐบาลทั้งเอกชนทั้งประชาชนมีหนี้เยอะกันหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าดอกเบี้ยขึ้นเมื่อไหร่เป็นเรื่องจะมีคนที่รอดกับมีคนที่ไม่รอดผมก็หวังว่าท่านจะเป็นคนที่รอดทั้งในแง่ของอาชีพทั้งในแง่ของการที่เป็นนักลงทุนด้วยนะครับเราก็เรียนรู้เรื่องพวกนี้ไปด้วยกันแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับชอบแบบนี้ชอบสไตล์การวิเคราะห์แบบนี้นะครับเพื่อเป็นความรู้แล้วท่านนำไปวิเคราะห์ต่อแล้วลองดูว่าการลงทุนของเราควรจะปรับยังไงแล้วถ้าไม่รู้ ก็ไปดู playlist ของผมนะครับผมสอนเรื่องที่ผมพูดวันนี้มันเหมือนเป็นกรณีศึกษาเรื่องที่ผมสอนไปแล้วนั่นคือที่มาทำไมผมต้องเล่าเรื่องยากๆเรื่องพวกนี้ทีหลังเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมสอนเรื่อง วี ไอ playlist เรื่องของการสอนทางสไตล์ value investor สไตล์ momentum investor เรื่องของอิสรภาพทางการเงินเพื่อปูพื้นความรู้ของคุณทั้งหมดแล้วก็จะมายกในกรณีศึกษาในเรื่องของวีเล่าหุ้นจะได้สนุกเพราะไม่งั้นถ้าเราไม่รู้เรื่องพื้นฐานแบบ ที่ผมสอนไปก่อนหน้านี้พอมาฟังตรงนี้มันก็จะยากขึ้นแต่ถ้าคุณฟังแล้วไม่เข้าใจคุณลองกลับย้อนกลับไปดูสิแล้วคุณจะเข้าใจเรื่องที่ผมพูดมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของวงจรเศรษฐกิจกับการลงทุนสินทรัพย์ต่างๆแล้วก็ผลกระทบที่เกิดกับหุ้นในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับชอบการสอนการมีอิสรภาพทางการเงินสไตล์การลงทุนในรูปแบบต่างๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ผมก็จะตั้งใจทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆเพื่อให้ทุกคนมีอิสรภาพทางการเงินครับขอให้ทุกท่านลงทุนอย่างมีความรู้ครับวันนี้สวัสดีครับ